สวัสดีค่ะ พบกับนกยูงอีกแล้วนะคะ จากช่องนิยมฟอร์ด Channel วันนี้จะพาทุกคนไปดู รถเท่ๆ แบบนี้แต่งสีแดงกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่าตรุษจีนนี้มีชุดแต่งสีแดงอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ ค่ะรถคันข้างหลังของเรานะคะ จะเป็นรถรุ่น XLT 4 ประตูค่ะคันข้างหลังจะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาจะอยู่ที่ 857,000 บาทค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นเกียร์ออโต้ราคาจะอยู่ที่ 902,000 บาทนะคะ รุ่นนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด 6 สีค่ะ สีด้านหลังจะเป็นสีดำนะคะ สีขาว สีน้ำเงิน สีเงินค่ะ สีเทาดำค่ะ แล้วก็สีบรอนซ์เงินกันค่ะ เดี๋ยวเราพามาดูคันนี้นะคะว่ามีชุดแต่งอะไรมั่งกันค่ะ เริ่มจากนี่เลยค่ะ บนสุดของเราเลยค่ะ จะเป็นสกู๊ปนะคะ รูปม้าค่ะ อันนี้ลูกค้า request เป็นม้าสีแดงนะคะ นี่มาพร้อมกับนี้เลยค่ะขีบด้านข้างสีแดงค่ะ ตัดกับรถมากๆเลยค่ะ สีแดงดำส่วนทางด้านหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้า Ford ค่ะ FORD ค่ะ นี่แต่ว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นพิเศษค่ะ จะมีไฟ 3 ดวงค่ะ แล้วใกล้ๆของเรานะคะ ตัวนี้ซูมนิดนึงค่ะ จะเป็นกากเพชรค่ะ สวยมากๆเลย วิบวับวิบวับมากเลยค่ะ นี่ไฮไลท์ของเราอีกหนึ่งอย่างนะคะ ด้านหน้าจะเป็นกันชนหน้าของ HAMER นะคะ เป็นเหล็กสีดำแข็งแรงทนทานมากเลยค่ะ นี่ ของ HAMER เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกค่ะ ส่วนทางด้านล่างนะคะ นี่มีแผ่นกันกระแทกด้านล่างด้วยค่ะ ต่อมานะคะ เพิ่มเติมในส่วนของซุ้มล้อแบบมีหมุดค่ะ ขนาด 6 นิ้ว หนาเท่บึกบึนแล้วก็ใหญ่มากเลยค่ะ ส่วนทางด้านหน้านะคะ ติดเพิ่มเติมในส่วนของข้อไฟหน้าค่ะ เพื่อให้โคมไฟดูโดดเด่นชัดแล้วก็หล่อมากๆอีกด้วยนะคะ ด้านข้างของเราค่ะ จะมีติดกันสาดมาให้นะคะ พร้อมกับนี่ค่ะราวหลังคาด้านบนนะคะ เป็นราวหลังคาสีดำนะคะ มาพร้อมเบ้ารองมือเปิดและครอบมือเปิดค่ะ เขียนคำว่า Ranger สีแดงค่ะ ตัดกับสีดำไฮไลท์พิเศษอีกหนึ่งอย่างค่ะของเรา สติกเกอร์ด้านข้างค่ะ นี่เท่มากเลยค่ะ เป็นสติกเกอร์สีแดงนะคะ อันนี้สีจะสั่งทำเป็นพิเศษนะคะ match มากๆเลยค่ะสำหรับคันนี้ ส่วนทางด้านท้ายของเรานะคะ เพิ่มเติมในส่วนของนี่ค่ะ roll bar เหล็กค่ะของ Outlander นะคะ แข็งแรงทนทานแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงอีกด้วยค่ะ ส่วนทางด้านท้ายนะคะ จะเพิ่มในส่วนของข้อไฟท้ายค่ะทำให้ดูเท่ match แล้วก็ทำให้ไฟค่ะ ดูหล่อเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ มาพร้อมกับนี่ค่ะ เบ้าร่องมือเปิดแบบดาบนะคะ เท่มากๆเลยค่ะ และทางด้านหลังค่ะคันนี้ติดเพิ่มเติมในส่วนของกันชนท้ายของ Outlander นะคะ นี่เป็นแบบเหยียบปีนขึ้นได้ค่ะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงนะคะ เป็นสีแดงค่ะ พร้อมทั้งหมุดเรือตรงทางด้านล่างนี้ด้วยนะคะ แต่งเท่มากๆเลยค่ะคันนี้พูดง่ายๆเลย ชุดแต่งสีดำตัดสีแดงนะคะ ถ้าตรุษจีนนี้ใครอยากจะแต่งเหมือนเจ้าคันนี้นะคะ สามารถทักนกยุงหรือโทรกิ้งกิ้งหานกยุงเข้ามาได้เลยค่ะ ยังไงอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่องนิยมฟอร์ดของ Channel ของเราด้วยนะคะ วันนี้นกยุงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ